ไปแล้วครับ สามรอบพี่น้องเลย กินข้าวป่าครับมื้อนี้ครับกินข้าวป่า เอาแล้วเอาแล้วข้ามือเลย เสียด
นั่นละอยู่แล้วเรียบร้อยมันกินหนึ่งโดนแล้วกินหนึ่งลึกอีก
ถือแค่เหือง โอ้ดึงบ่มาเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับเนาะสวัสดี ยามเมื่อเว้นสายๆเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อทีมงานใหญ่เด้อครับเด้ออันนี้ใหญ่ครับนี่ ใหญ่ อันนั้นทีมงานมือเก่าครับน้องไม้เด้ออันนี้พี่ดันครับ อันนี้ทีมงานใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ทีมงานสายสุด
นี่ครับ
ต้อมครับ ดันสองคนเด้อครับเด้อมาน้ำกันเนาะ พามาเลาะพี่น้องมาเลาะครับเอารอติดตามครับสีมันหรือบ่มัน บรรยากาศก็ดีครับ เอารุ่นน้ำกันเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเตรียมอุปกรณ์นะครับ ว่าได้ว่าซิดเบ็ดโดนไหลเปิดไม้เด้อพี่น้องเด้อเปิดไม้ครับ เปิดไม้แรกเลยมือนี่แหละ
4 เดือน
จัดไป อันนี้เป็นขี้เดียนนะครับเด้อแต่ที่มีกุ้งครับมีกุ้งน้ำ กุ้งใส่น้ำกุ้ง กุ้งใหญ่ไหมครับตัดเอาไหม พามาซิดเบ็ดครับมือนี้ก็ได้ กุ้งใหญ่ตัดเอา มันที่มีปลากินเบ็ดบ่แต่เด้ มันอากาศมันเป็นจังไดบ่ครับเกาหลีปีนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นแปลกๆอากาศก็ได้ ไปเรียบร้อยครับลงไปลุ้นน้ำกันบัดนี้ จากเข้า เอาไปขี่ไก่เดียนฮะ เอาไหม
ใส่กระป๋อง
อันนี้กระป๋องอยู่แน่นเด้อ ฮะ
สอบนี้
นี่อยู่ในสูงนี่
ไป
นั่นแหละ ไปแล้วครับ ไปละไปละโอ้ยบ่อยู่อีกไหม นี่ยังวะ สองรอบแล้ว โอ้ย สามรอบพี่น้องเอ้ย รอบที่สามโอ้ยหลุดซ้ำมาแล้ววะ โอ้คือหลุดดีเลยวะ ตายตายตาย สามรอบไหมครับเงี้ยขี่ไก่เดียนครับ โอ้ยตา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 ย สามรอบไปเอามาได้ไปเอาปลามาได้ กี่ไรเหลือ เอ้ยหลุดแล้วครับ ยังไม่ทันได้ปลาจากตัวได้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวย่างหาตัวใหม่กันโอ้ยสามรอบบ่ได้เนี่ย เลี้ยงขนาดเลยว่ะ แค่นขอบปลาแล้ว ใหญ่ไม้ครับ ทีมงานยางรวยๆเลยผม พี่ยางรวยๆน้ำกลนมาพี่ <laughs> เด็กตัวครับดิเบิ้ง นี่ครับเนี่ยปากกาหน่อยครับไป เบิ้งไม้ไหม
ทำหนูได้กำลังพอดี
พอดีทอดซ้ำนี่
ครับ
จวดเลย
กลางไร
แมน ปลาแบบใหญ่ครับพูดอยู่ลึก อยู่ลึกแห้งครับมันบ่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่ยอมขึ้นมาเลย ใส่แสกหนามเลยว่าคืออยู่ลึกแต่ มันอยู่ลึกโพดครับมันบ่ไหวยิ่งบ่ไหว อยู่ลึกคักไหมปลาเนี่ยอยู่ลึกคักไหมปลาก็ได้ เห็ดจุโลอยู่ เคียงงาใหม่ก็พร้อมกันมาเนี่ย งาใหม่เนี่ย งาใหม่เคียงงาใหม่ครับ อ้วยอ้วยคางครับ โอ้ยขำหัวพี่น้องเลย ปลามันอยู่เลือกเกินครับยิ่งมาถึง โอ้ยมันอยู่เลือกไงปลา โอ้ยอยู่เลือกปวดปลา เดี๋ยวจอบอีกข้าวครับเพื่อมันขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เลียนไปเลียนมาอยู่นี่แหละปลา ไปครับบ่เห็นดอกที่พาไปหาสิทธิ์เป็ดไปนี่ ข้าวครับ โอ้ยปลามันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยปลาอยู่ในป่า
โอ้คือดึงขึ้น
โหอึ้งตึงเลย ปลา เฮ้ย เมียเอาแล้วครับเอาแล้ว นี่
นี่เด้
เสร็จ นี่เด้ตัวมัน ยังไง
ตีหน้ามัน
พองามๆ เฮ็ดลอง
โอ้
บักใหญ่เลยพี่ดันพูดอ่ะยกเบิ้งพูดอ่ะ
กุ้งเด้นี่ ตัวแม่งาม
พอดบักใหญ่เลยปลาเมียตัวบักใหญ่วะ กุ้งเตี๋ยมาเนื่อน เดี๋ยว ลองมือกัน เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว นี่ไหมตอดบ่ต่อเนื่องไหมปลาไหม เอาถือเจ้าเหิง
นั่นอยู่แล้วเรียบร้อยมันกินตั้งโดนแล้วมันกินตั้งลึกอยู่
โอ้ดึงบ่มาเลย ดึงบ่ขึ้นครับบักใหญ่เลยปาด
พอได้ปลาแวดมาตัวนึงเมื่อกี้เนี่ยตัวน้อยๆ
เตี๋ยเบิ่งครับ เตี๋ยเล็งเป่งเลย กินเลือกคักปลา ปลามันอยู่เลิกพี่น้องไอ้ปลาอยู่เลิกคักปลา
โอ้ยตีนเจ้าบัน ดึงออก
อยู่เลิกเลิกปลายับทุนขึ้นบักสูง
ดึงมา ดึงมา ดึงมาดึงมา
เงียบเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยตอดเล่นได้ซื้อเอาไหมของเก้านี่ละ
เบิ่งมันติดเปิด
เงียบเลยป่ะนี่ โอ้เสียงปืน
แม่นวะ
ยิงฟัน
เอาละเอาละเอาละ
กุ้งเตี๋ย
โอ้ย
ฮะ
กุ้งกุ้ง
เอาถือแต่เหืองปลาฮะ
กินตั้งโดนแล้ว
โอ้ยกินตั้งโดนแล้วปลากระได กินบ่หูจัก เบิ่งครับ จะกินแต่เหือง
ไปแล้วมั้งเหยื่อข่อย
เอาแล้วเอาแล้วเอาเลยเอาเลย ฟันไป
เดือนดีว่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว นี่เสร็จโอ้บักไงเลยเปเลงเปงเลย พูดอะ
โอ้สูง
ไงเลยครับ เปเลงเปง รถข้าเจ้าขี่เล่น เสร็จ โอ้ยมาเป็นตัวใหญ่ดึงเบ็ดจนว่า
หัวถิ่มหัวตับ
ไอ ดึงเบ็ดจนว่าไปโอ้ย
โอ้ยหมด
เอาแล้วเอาแล้วข้ามือเลย เสร็จ
นั่นละ
อ๋อบักไงเลย
เอ้ยแต่แม่นพัน
อืด
พันไว้
อ๋อดึงมาครับ
มันพันไว้พันไว้
ปอด ตัวบักไงเลยซ้ำฝ่ามือ
เดี๋ยวออกไปเด้อ
แดงจึงครึ่งครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่ดันเด้อเดี๋ยวนึง ไม่เห็นสายพี่ตัวนี้
เออ
ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งครับเดี๋ยวจับปลากัน บุ้งพูดอ่ะ อ๋อแดงจึงครึ่งเลย บักไงเลยวะ
หมองนี้สิบ่เข้าบ่วะเข้าไปบ่ได้อีกน้ำมันนั่น
ข้ากี่ดี ฮะ เข่าบ่ได้ กินบักเลิกเลยปลา กินเข่าพี่น้องเลย มาเด้อมากินเข่าครับ ไอ เอียงก่อกองทัพต้องเดินด้วยท้องเด้อ
ครับตรงเลย
มาใหม่แล้วเด้อ กินเข่าปลาครับมื้อนี้ครับกินเข่าปลา จัดเลยไม่เข่าทางนี้ไหม นี่ครับเนื้อกินเท่าอะไรเนาะข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ซกเล็กบักแตงครับปลาแดกครับปลาแดกปลาแดกแมงดาทอดไก่ทอดเนื้อครับมาพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวข้าวยังไง ตุยเลยป๊าดเข่าแข็งครับเข่า สุดยอดเลยอันนี้กองเข่าน้อยแม่ฮักเด้อครับเด้อ กองเข่าน้อยฮักแม่เด้อนี่
อยู่ไหม
เบิ่งครับ แก้วแมงดา จะค้ำบ่ครับป๊าดเบิดตัวนั้นเด้อครับเด้อ มือจักล่างดีบ่จากเคลื่อนจับขี่ไก่เดียน
ปลายังกินเลย
<laughs> ไม่ครับ นี่มาข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวแข็งๆหอมๆเด้แมงดา ตุ้ยเบิ่ง ฟังนั่น เสียอย่างเดียวเนาะ มันดังไฟบ่ได้ อยู่เกาหลีบ่มันคือบ้านเฮาเฮาดังไฟมั่วบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลุยต่อจากข้าวพี่น้องเลย กลัวจะได้ปลาสี่หาโตครับ ปลา อยู่หกโนี่ครับเบิ่งที่ล่ะ เนี่ยอยู่ในอุ้มนี่ปลา คักขนาดได้ปลาอยู่ในนี่ ต้องรอให้น้ำลดลงจากอุ้มใหม่อุ้มนี่ไปก่อนครับ เดี๋ยวมันก็สิยับลงนะปลานะ เบิ่งครับอยู่ในป่า ลุยน้ำพี่น้องไอ้ปลามันอยู่ในป่าครับ
ต้นไม้
<laughs> เทคต้นใหม่ตัวโมงเต็งเบียงอยู่คน <laughs> ข้ากระดาษเลข3 หมดเลยครับ
ผู้ใดพาเฮ็ดเป็นเนาะ
ข้างนั้นเดี๋ยวที่บูลงไปน้ำไข่เจ้าอยู่จะเข้ากัน เอาแล้วไหมเอาแล้วเอาแล้วไหม ไหม เอา ไอ้แนมเห็นทุนมันแลนไหม มีแต่บักซัมฟามือนะครับเลยอยู่ในป่าคักที่ดี คักขนาดเลย กูโจเกเกอยู่ ลมคักลมแน่ลมก็ได้โอ้ยโหดโพครับว่าเป็นทะเล ปลาก็บ่ได้ คุณครับอีกต้องมองเต็งแมงเงิน นึกไปไป นั่งหลบพี่น้องเอ้ยหลบแดดครับ ปลากินห้างแล้วพี่น้องเอ้ยไม้แตกครับ ไม้แตกแล้ว เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ้งครับกลับกล้องให้เบิ้งเด้อมุนเอเล่พี่น้องเอ้ยคักขนาดเลย
ต้นไม้หัก
ต้นไม้หักเบิดเนาะ อันนี้พี่ดันครับยืนก้อยจ้อยอยู่นี่ ปุ่นในใหญ่ปุ่นเด้ครับปุ่นล่ะอยู่ในอุ้มไม้ปุ่นล่ะแม่นเบิดครับปุ่นเลี้ยงไร่ไส้เบิ่นมีแต่คนในกากซากมันทางปุ่น ไม้แตกแล้วครับปลา ที่แรกมันกินอยู่ซื้อเหล้าหนึ่งครับปลาบัดนี้เราก็ยับยับไปเรื่อยๆปลามันก็ยับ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 ลงไปครับปุ่นอ่ะไปอยู่พุ่นแล้วปลาบัดนี้เจ้าที่ไปหามันจังไดแล้วบัดนี้ ไอ้ใหญ่เจ้าที่ไปจังไดบ่ายน้ำไปเลยบ่ โอ้ยางคือหลวงปู่ทวดเลยเด้ จัดไปจัดไป เป็นจังไดทางบุญ 3-4 คนทางบุญเป็นจังได <laughs> ป้ามาเปิดใบพี่น้องเอ้ยเปิดฤดูกาลครับ ก็พอได้อยู่ครับพอได้คนละปิ้งสองปิ้งนี่ละปลาก็ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานด้วยครับเด้อบัตรสุดท้ายครับ
ไอ้ไงจับดีๆเจ้า
เบิ่ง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 ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เจ้าระวังนะไง โอ้คักขนาดล่มวันอยู่ทะเลเว้ย คักอีดี บักใหญ่เลยครับ พูดอ่ะปีเล็งเป่งเลยดึงกับบ่มาปะพอด ใส่สวยเลย พอดบักใหญ่เลยซัมฟามือปลาไป พูดอ่ะ คักขนาดเลย กินนางหางครับนั่นไปอีกแล้ว เสร็จ กินนางหาง ตัวพร้อมงามครับ 3 นิ้ว ใส่นี่ <laughs> ห่างๆครับกินห่างๆปลาน้ำหลายโพด เอาไว้ ต้องรออีกจากประมาณจาก2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ค่อยมาใหม่พอดีเลย น้ำก็จะปล่อยลงให้คนเฮ็ดนา น้ำก็สิบกลงไปครับบกลงไป พอมันวิดปลานี่เนาะปลามันก็สิอยู่น้ำชายปลาครับปลา ช่วงนั้นปลากินดี เดี๋ยว รอบหน้าก่อนเดี๋ยวสิพามาใหม่ครับ พามาใหม่ลองเบิ่ง รอให้น้ำมันลดก่อน เอาอีกแล้ว ต่ออีกแล้ว นั่น เสร็จโอ้ยตัวน้อยๆนึง ไล่เลี่ยกันแหละกับวันนึง เนี่ย เหยื่อขี้ไก่เดียน ปลามันอยู่จังสี่ไหมครับอยู่ อุ้มใหม่จังสี่เนาะมันถัดลงไปมันอยู่อ้อมๆอุ้มใหม่มันบ่ทันได้เข้ามาพี่ปลา เข้ามาที่ไข่อยู่ ปลาจุ่มกันเข้ามาที่ไข่อยู่นะ เดี๋ยวเอื้อนมันจากบาก่อน จุ่มใหม่มาเนี่ย ทองม้วนใส่มันก่อน <laughs> เสร็จโอ้ใหญ่เติบอยู่ ใส่งามอยู่ครับ สูสีกันเลยครับตัวนึง ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึง ลงใส่ ไปเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานพี่น้องเอ้ย นี่ครับตัวปลา พอปิ้งสองปิ้งพี่น้องเอ้ย นี่เด้นั่นเด้ปลากอะไร นี่ตัวงามครับนี่ปลากา ใหญ่เติบ ใหญ่เลย
ของใหญ่เดี๋ยวของแท้
อ๋อตัวนี้ อีกถุงหนึ่งครับ นี่เด้ ได้ไงเปิดเบิ่งดู
10 เบื่อ
โอ้มีตัวใหญ่จักอหย่างแน่มีขยะ เมื่อ นี่ครับใส่นี่แหละส่วนมาก
งามอยู่
ตัวงาม สำนีพอดีมีแต่ปลาแม่ตัวนี้ใหญ่ ฮะ รุ่นนี้ใส่ได้เลย จกมั่วว่าได้เด้พี่น้องไอ้ปากมือจับเลยเด้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นี่แดงจริงๆเลย นี่ ใส่เปิดเบิ้ง
โอ้ยหลายอยู่ดิ
เปิด พูดอ่ะ โอ้มีแต่บักใหญ่เลยปลา นี่ตัวใหญ่ฮะ พูดนะครับเบิ้งนี่แหละ
โอ้ยอย่าว่าสิ
โอ้ปลาเบียดกินขี้กระเดียน เบียดหน่อยเด็กแว่น ปีไก่นี่ถุงนี่จนยัดบ่ลงเนาะพี่ดันเนาะ กำลังเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะกีฬาเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ได้พามาเปิดใหม่ครับพูดน่ะทีมงานเนาะนางกากสากอยู่ทางหลัง <laughs> ไอ้ยัย มานบ่ฮะ
มันอยู่มันอยู่มื้อนี้ได้เราจะปิ้งเนาะ
เอาสิละครับเนาะสวัสดีครับ
ได้บ่
น้ำลงหลายเติบแล้วน้ำ รอให้น้ำลงก่อนนี่ก่อนไปมาไหม
ว่าตัวค่อยป่าแรงอยู่
กระแนมเบิ่งหมา
แล้วนี่เป็นตะคือว่ะ
ฮะน้ำมัน